เชิญฟังท่านทั้งหลายฟังบรรยายสารพัน ประวัติหลวงปู่มั่นเถราจารย์วิปัสสนา ชาวไทยต่างน้อมนบทั้งเคารพและบูชา ชาวโลกเห็นคุณค่าผู้นำพาความรุ่งเรือง ในยุคกึ่งพุทธกาลท่านสืบสานให้ฟูเฟื่องธรรมะให้เป็นเครื่องประเทืองใจให้มวลชน ครบรอบ150 ปีในการนี้เป็นมงคล ชาวไทยใจสุขล้นทั่วธารดลต่างเปรมปรี สหประชาชาติได้ประกาศคุณความดี ซึ่งท่านสละชีวิตมอบไว้ในทางธรรม สอนมวลมนุษย์ในโลกาให้พ้นกรรม บาปเวรที่เคยทำลดละเลิกเบิกใบ บุญ สาขาสันติภาพทำกำสาบก่อเกื้อหนุนจารึกตรึกพระคุณท่านร้อยเท่าพันทวี ต่อไปจะขอกล่าวถึงเรื่องราวพระเมธี วันพฤหัสบดีที่ 20 เดือนมกราคม พ.ศ. 2413 ตามประวัติที่อ้างมา ท่านเกิดเป็นลูกชาวนาอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบล บวชตอนอายุ 15 ลาสิกขาเพราะความจน อายุ 17 ผ่านพ้นด้วยเหตุผลของบิดา ต่อมาอีก5 ปีบารมีได้นำพา 12 มิถุนา 2436 บวชอีกที อายุ 22 วัดสีทองเมืองราชธานี หลวงปู่เสาเป็นผู้ชี้ที่วัดเลียบทางวิปัสสนา ไปอยู่วัดปทุมวนารามเมื่อถึงยามตามไปหา เพื่อสดับธรรมเทศนาพระอุบาลีคุณุปมาจารย์ จากนั้นปฏิบัติให้แจ่มชัดเรื่องกรรมฐาน ป่าเขาทำทุกสถานภิกขาจารย์อีสานเหนือ ธุดงค์ไปลาวพม่าคณะศิษยานุศิษย์มากเหลือ ติดตามด้วยความเชื่อและเลื่อมใสใจศรัทธา ต่อมาเจริญในธรรมเพราะน้อมนำคำสอนมา สมาธิภาวนาผู้คนศรัทธาทั่วฟ้าเมืองไทย ต่างชาติก็เลื่องลือเพราะท่านคืออาจารย์ใหญ่ ผลงานมีมากมายท่านทั้งหลายคงรู้ดี ถึงวัยแก่ชราอายุพรรษา57 ปี จึงหยุดพำนักที่วัดป่าหนองผือนาใน อำเภอพรรณานิคมสั่งสอนอบรมศิษย์มากมายสกลนครชื่อเสียงไกลคนทั้งหลายต่างรู้จัก ถึงข่าววาระสุดท้ายหลวงปู่ได้อาพาธหนัก ความตายไม่เว้นวรรคหลวงปู่จากพวกเรา ไป11 พฤศจิกาปวงประชาโศกเศร้าใจ สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในพ.ศ. 2492 ประชุมเพลิงสรีระสังขารบุรพาจารย์ตามคันลอง รูปเหมือนอธิษฐานของหลวงปู่มั่นท่านเก็บไว้ ที่วัดป่าสุทธวาสตำบลท่าเชิงชุมสุดท้ายสิริรวมอายุได้80 ปีที่ควรรู้ ขอเชิญพวกเรามา เร่งศึกษา และเชิดชู สดุดีหลวงปู่มั่น ผู้มีคุณต่อโลกของเราสดุดีหลวงปู่มั่น ผู้มีคุณ ต่อโลกของ เรา